สวัสดีค่ะ พามาดูเช้านี้สตูลน้อยเหมือนของเรา เหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ได้ออกนอกกรงนี้คึกคักคึกคักสดใสเหมือนเดิมค่ะ ดูดูดูจอบจอบจอบเตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง อ่ะเตรียมกระโดดใส่พี่ดูนะคะ ดูแข็งแรงขึ้นเยอะมากค่ะ ตั้งแต่น้องได้ออกมาวิ่งข้างนอกเนี่ย เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะให้น้องออกอีกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้แม่กิ่งทำงานบ้านทำอะไรให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาน้องออกมาเล่นข้างนอก แต่วันนี้สดใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ คึกคักคึกคักตั้งแต่เช้าได้แม่กิ่งเห็น เห็นเขาเล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ดูดู กบน้อยของเรา หนูจะไม่เป็นกบแล้วแม่ หนูเริ่มตัวใหญ่กว่ากบแล้ว ดูน้องก็ดูอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็เช้านี้แม่แม่ เอฟ ซี ก็ก็จะได้ยินเสียง จะได้ยินเสียงแมวน้อยร้องค่ะ แมวน้อยร้อง ในบ้านของเราก็คือมีสมาชิกใหม่น้อยเข้ามาค่ะ มีสมาชิกใหม่เข้ามา วิ่งวิ่งดิดด้อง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 ในกรงคนเดียวค่ะ อ่ะพี่ๆก็อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย อุ้ยดูดูนะคะ ความน่ารักสดใสของสตูล สมาชิกใหม่น้อยของเราก็ร้องค่ะ ร้องมากเลย ตั้งแต่แม่กิ่งรับแมวมาเนาะ ก็เพิ่งจะเจอเนี่ยค่ะ ที่ร้องแบบนี้ ดูนั่ง ท่านั่ง อ้อยส้อยเหมือนเดิม ท่านั่งคนสวยเนี่ย ฮะ กระโดดเก่งขึ้นนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตเนี่ย พอเหมือนกับพอเขาแข็งแรงเขาก็จะกระโดดโลดเต้น เมื่อวานแม่กิ่งก็คิดตัดสินใจไม่ผิดค่ะ ที่ลองเอาน้องออกมาดู พอเอาน้องออกมาดูแล้วเหมือนพัฒนาการน้องก็เพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเตื้องขึ้น เจอเด็กๆรุ่นพี่ปั่นป่วน ปั่นป่วนไม่เลิกก็ต้องไปเคลียร์ไปจัดการก่อน ขนาดคนหนึ่งเอาเข้ากรงไปแล้วก็ยังแกล้งกันอยู่ พี่ทองแท้กับทองหยิบค่ะ คู่ปรับของเขาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมาดูหนูเล่นดีกว่านะลูกนะ ดูหนูเล่นดีกว่า ปิ้ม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  เด็กน้อยอ่ะหืม แม่กิ่งพาดูนะคะ อ่า ขนาดอยู่ในกรงกันแล้วยังไม่วายไม่วายที่จะไปนั่งเฝ้ากัน นั่งเฝ้ากันขู่กัน แยกย้ายเลยลูกแยกย้ายเลยสองหนุ่มของแม่เนี่ย สองหนุ่มของแม่แยกย้ายเลยลูก เช้านี้รู้สึกบ้านแม่กิ่งจะปั่นป่วนวุ่นวายมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่วุ่นวายมากๆเนาะมันก็หลายอย่าง ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ มีสมาชิกน้อยมาส่งค่ะ มาจากไหนลูกมาไกลไหม
มาจากสาทรเลยค่ะ
โอ้มาจากสาทรเลยมามา
เนี่ยเข้าไปอยู่ใต้รถค่ะเนี่ย
มาพร้อมสายฝนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เจอน้องที่ไหนคะใต้รถใต้ท้องรถใช่ไหม
ใต้รถเลยค่ะใต้ท้องรถเลยดูมามากับสายฝนเลย
อ๋อ มาพร้อมสายฝนเลยเจ้าหมิวตัวน้อย
ใช่ค่ะ ไม่ร้องเลยสักแอะค่ะเข้าไปอยู่ใต้
เหรอ จับจับจับไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่กลัวกลัวกลัว
กลัวเหรอลูกอุ้ยกลัวกลัวกลัวเดี๋ยวต้องให้เข้ากรงไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไปตรวจสุขภาพค่ะ
อืม
ตรวจสุขภาพก่อนถึงจะเข้าพวกได้ไม่งั้นเดี๋ยวพาโรคมาติดเด็กๆในบ้านกันหมด
ดูกลัวดูสิ กลัวเอามุดใหญ่เลยเอากลัว
อามุดอย่าเลยกูไม่ต้องกวนลูกนะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกเนาะ เพราะว่าจริงๆหนูอยากเลี้ยงน้องน้องน่ารักมากแต่ว่าหนูมีน้องหมา
อืมค่ะ
น้องหมาแล้วกลัวเขาขย้ำเอา
จริงๆหมากับแมวก็เลี้ยงด้วยกันได้นะ
ว่าดูดูดิ
ดูดู ดูดูนะคะ น่ารักเชียวเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะน่ารักกว่านี้ค่ะเพราะว่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
อืม อืม
ที่มานี่ก็คือเป็นแมวจรหมดเลยเหมือนกันค่ะ
อ๋อดีจังเลย
เป็นแมวจรหมดเลยก็มาก็เกิดกังอย่างนี้เหมือนกัน แม่กิ่งพามาดูเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยมาใหม่เด็กน้อยสมาชิกใหม่ มาไกลจากเขตยานนาวา เด็กน้อยเขตยานนาวาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ มิวน้อยของเราน่าสงสาร ร้องอิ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 ง พอดี พอดีน้องที่ทำงาน ของ พี่บาสเนาะเพื่อนพี่บาสค่ะ เขาเอามาให้ พอดีน้องไปอยู่ในในใต้ท้องรถเขา แล้วเขาก็เลยไปให้ช่างเอาออก เอาออกจากใต้ท้องรถ ตอนแรกน้องเขาก็ตกใจนึกว่าน้องจะตายไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงอะไรกึก แต่พอไปให้เขาออกใต้ท้องรถก็เนี่ยค่ะ ก็น้องก็ไม่เป็นอะไร แล้วเขาก็เลยเอามาให้เขาเลยติดต่อไปทางทาง ทางลูกแม่เกียงค่ะ แล้วลูกแม่เกียงเขาก็เลย ติดต่อมาก็เลยเนี่ยค่ะแม่กิ่งก็เลยว่าจะ รับน้องไว้ดูแล แต่ตอนนี้เด็กๆลูกแม่กิ่งปั่นป่วนมาก พี่ๆของเรา ดูแล้วน่า น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันน่าจะประมาณสองเดือนนะคะดูลักษณะน้องแล้ว น่าจะประมาณสองเดือน น้องก็ยังตื่นกลัวอยู่กับสถานที่ใหม่อยู่ค่ะ ตื่นกลัวปีนปีนอยากออก ไม่ต้องออกไปไหนนะลูกอยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ อยู่ในนี้ปลอดภัยนะลูกหนูไม่ต้องไปไหน หนูไม่ต้องไปไหนนะ มุดมุดมุด น่าสงสารมากๆค่ะ แม่กิ่งก็เอาอาหารให้กินโอ้ยพวกหนูเนี่ยจะเข้าไปทำไมลูก น้องกลัว นะคะดูหน้าตาเขาก่อน หน้าตาเกิดกังอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งก็เดี๋ยวจะเช็ดอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเช็ดอีกทีทำความสะอาดให้น้องอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยววันอังคารก็จะพาน้องไปตรวจสุขภาพ พร้อมกับพาเด็กๆสตูลไปฉีดวัคซีนค่ะ ดูนะคะด้วยความกลัวน้องกลัวมาก แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าน้องกลัวอะไร หรือกลัวตอนที่เขาดึงน้องออกจากใต้ท้องรถหรือเปล่าไม่รู้ น้องพยายามมุดใต้ผ้าค่ะ พยายามมุดใต้ผ้าแบบนี้เลย ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะดูแลหนูเองนะลูก น่าสงสารมากๆเลยค่ะ เด็กน้อยพลัดถิ่นพลัดบ้าน หลงทางเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถค่ะ แม่หนูอยู่ไหนอะลูกฮะ เห็นเห็นน้องเขาบอกว่า แม่เขาก็ไม่ทราบว่าอยู่ไหนนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆเขาน่าจะมีประมาณสี่ห้าตัวค่ะเขาน่าจะโดนรถเหยียบหมดแล้ว น่ากลัวจังเลยค่ะลูกหืม โอ้หนูกลัวมากเหรอลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะพี่ๆน้องๆบ้านนี้ใจดี พี่ๆใจดีทุกคนลูก ดูน้องจะขี้กลัวมากๆจริงๆเลยค่ะ ตั้งแต่แม่กิ่งเลี้ยงแมวมารับแมวมาแม่กิ่งก็ไม่เคยเจอแบบนี้ ไปมุดอยู่ใต้ผ้าแบบนี้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้แม่กิ่งยังไม่ทำอะไรกับน้องดีกว่าค่ะปล่อยให้น้อง พักใจก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายิ่งไปเช็ดไปทำอะไรให้น้องเดี๋ยวน้องก็ยิ่งตื่นกลัว ปล่อยให้น้องอยู่แบบนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้าแม่กิ่งค่อยทำความสะอาดให้น้องอีกทีหนึ่ง แม่ก็ไม่เคยเจอนะลูก ฮะ หนูขี้กลัวมากอย่างนี้เลยเหรอลูก น่าสงสารมากๆเลยค่ะมิ้วน้อย เด็กอะไรจะขี้กลัวขนาดนี้ หนูอยู่นี่ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ หนูอยู่นี่ปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรหนูนะลูก ฮะ ไม่มีใครทำอะไรหนู หนูไม่ต้องกลัวขนาดนี้นะลูกนะ เห็นแล้วสงสารค่ะสงสารมากๆเลย ได้ยินเสียงไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นชีวิตน้อยๆอีกชีวิตหนึ่ง ที่ลำบากมาเดือดร้อนมา ถ้าเราไม่ให้เขาอยู่เขาพักพิงด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ แม่กิ่งสงสารน้องก็เลยต้องรับน้องไว้ดูแลเอง ชีวิตน้อยๆนะลูกนะ มาอย่างโดดเดี่ยวเลย ชีวิตน้อยๆที่มาอย่างโดดเดี่ยวค่ะ น้องน้องตื่นกลัวมากๆ น้องตื่นกลัวมากๆร้องค่ะร้องตลอดเลย มีพักบ้างหยุดบ้าง ร้องบ้าง คงจะร้องหาแม่ค่ะ คิดว่า น่าจะร้องหาแม่ แม่กิ่งเอาอาหารให้กินก็ไม่กิน เดี๋ยวแม่กิ่งว่าจะป้อนนมน้องเขา มุดมุดดูนะคะ น่าสงสารน่าเอ็นดูจริงๆ ดูเขามุดใต้ผ้า คือถ้าเขากลัวเขาก็จะมุดใต้ผ้าแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ หนูไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องมาเป็นแมวขโมยของน้องเลยลูกหืม เดี๋ยวแม่กิ่งคงต้องป้อนอาหารน้องเองแล้วค่ะ คือตอนนี้เอาไว้น้องไม่กิน เดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวกันก่อนเนาะ เช็ดเนื้อเช็ดตัวกันก่อน แล้วค่อยมาป้อนน้ำป้อน นมป้อนอาหารน้อง แม่กิ่งเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แล้วนะคะ แม่กิ่งเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แล้วนะคะ แล้วก็เลยลองเอามาไว้บนชั้นสองนี่ดู เออ เช็ดตัวให้เกาหัวให้เกาคางให้แล้วแม่กิ่งก็ป้อนนมน้องไปแล้วค่ะ ป้อนนมไปสองสลิงนะลูกนะ เออไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง เช็ดตัวเสร็จก็ตัดเล็บค่ะ ตัดเล็บด้วย หนูไม่ต้องร้องนะลูก คนเก่งไม่ต้องร้องนะ อ่ะซุกซุกซุก นั่นทำอะไรจะฉี่เลยลูก ฮะ โอ้จะฉี่เลยลูก เดี๋ยวจะไม่เอาเข้ากระบะทรายนะ เดี๋ยวฝึกเอาเข้ากระบะทรายค่ะ พอได้ยินเสียงเด็กน้อยแม่ทองอำไพมาดูค่ะ แม่ทองอำไพลงมาดู หนูเป็นห่วงเด็กน้อยเหรอลูก ฮะ ทองอำไพเป็นห่วงเด็กน้อย เข้าในกล่องนะลูกนะ อยู่ในกล่องนะ แม่กิ่งให้ฟังเสียงนะคะ เด็กน้อยร้องแล้วก็แม่ทองเพิ่มก็เอ้ยแม่ทองอำไพ ก็ร้องประสานเสียงเขาคงนึกว่าเป็นลูกเขาค่ะ เมื่อกี้เขาก็มานั่งดูแล้วนะคะ เด็กน้อยนี่น่าจะประมาณสองเดือนค่ะ ตั้งแต่แม่กิ่งเลี้ยงเลี้ยงแมวเด็กมาตั้งแต่ไปรับมาก็ไม่เคย ไม่เคยที่จะเจอว่าน้องจะร้องแบบนี้ ยังไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะเพิ่งจะตัวแรกเหมือนกันที่แบบเจอร้องอะไรเยอะแยะอย่างนี้แล้วก็พี่ๆเขาก็อยากจะดู อยากจะดูน้อง ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะลูกนะหนูอยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะลูก หนูอยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ หนูไม่ต้องร้องนะลูก หนูไม่ต้องมาเป็นแมวจรแล้วหนูอยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวจะแม่แม่จะให้ความรักของบุคคลหนูเองนะลูก กัดกัดกล่องค่ะกัดกล่องเดี๋ยวฟันหักเดี๋ยวฟันหัก เห็นแล้วน่าสงสารค่ะ เด็กน้อยตาดำๆอีกหนึ่งชีวิตที่เราก็มองผ่านไม่ได้ค่ะ เราก็มองผ่านมองข้ามไม่ได้สำหรับทาสแมวอย่างเรา ลงมาลูกลงมา เช็ดให้แล้วเหลือออกได้แค่นี้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยค่อยๆเช็ดไปเพราะว่าน้องก็มอมเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยๆเช็ดไปทีละนิดค่ะ แล้วน้องก็มีมีปานที่ตรงจมูกด้วยนะคะตรงตรงริมจมูกตรงปากค่ะ แต่แม่กิ่งก็จะเอาตะแกรงบันไดมาวางให้ เผื่อเขาจะลงไป อื้อไปฉี่ แต่เดี๋ยวเขาน่าจะค่อยๆปรับตัวได้ค่ะ ฟังเสียงแล้วน่าสงสาร